ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการจัดกิจกรรมทดสอบรถ อี ศูนย์ หนึ่ง สกูตเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งเป็นการทดสอบครั้งแรกในโลกที่เมืองไทยของเรา เมื่อวันที่ หก กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยใช้พื้นที่ถนนทางขึ้นเขาใหญ่ ฝั่งอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ระยะทางไปกลับรวมทั้งสิ้นประมาณ สามสิบ กิโลเมตร ก่อนหน้านี้ อี ศูนย์ หนึ่ง เปิดตัวครั้งแรกที่งานโตเกียวมอเตอร์โชว์ สองพันสิบเก้า ในแบบ concept bike และตามมาด้วยการเปิดตัวที่เมืองไทยของเรา ในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสอง สื่อมวลชนหลายคน และผู้ใช้รถมอเตอร์ไซค์หลายท่าน ต่างก็คาดหมายว่าจะมีการเปิดตัวเข้าสู่ตลาดในเมืองไทย ยามาฮ่ายืนยันแล้วนะครับว่าจะยังไม่มีการเปิดตัวในเมืองไทยช่วงเร็วๆนี้อย่างแน่นอน พิธีการแถลงข่าวเริ่มขึ้นด้วยการแนะนำคณะผู้บริหารของยามาฮ่าเริ่มจากนายทัศยะโนซากิ ประธานกรรมการบริหารของไทยยามาฮ่ามอเตอร์ ตามมาด้วยคุณพงศธรเอื้อมงคลชัย รองประธานกรรมการบริหาร คุณพานุพลกิติคำรณ รองผู้จัดการใหญ่ด้านวางแผนและการตลาด นอกจากนี้แล้วยังมีการแนะนำผู้บริหารระดับสูงอีกหลายท่าน หลังจากจบการแนะนำคณะผู้บริหารแล้ว คุณพงศธรเอื้อมงคลชัย ได้ออกมากล่าวถึงที่มาที่ไปของกิจกรรมในครั้งนี้ สืบเนื่องจากว่ายามาฮ่ามอเตอร์ญี่ปุ่นนั้นให้ความสำคัญกับตลาดมอเตอร์ไซค์ของเมืองไทยเป็นอย่างยิ่ง อี ศูนย์ หนึ่ง ผลิตขึ้นมาเพียง สองร้อย คันเท่านั้น เมืองไทยได้โควต้า สี่สิบ คัน เพื่อนำมาใช้ในการทดสอบและหาข้อมูล รวมถึงมีการกล่าวถึงประวัติความเป็นมาของ Yamaha อี วี ที่มีการพัฒนาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึงปี สองพันยี่สิบสอง รวมแล้วก็ สามสิบเอ็ด ปีครับ Yamaha เริ่มต้นพัฒนารถไฟฟ้าถอดแบตเตอรี่ได้จากรุ่น Fox Puzzle อี ซี ศูนย์ สอง Puzzle L eVino และก็ อี ซี ศูนย์ ห้า ส่วนรุ่นแบตเตอรี่ถอดไม่ได้ติดกับตัวรถก็มีรุ่น อี ซี ศูนย์ สาม และ อี ศูนย์ หนึ่ง รุ่นใหม่ล่าสุดที่มีการเปิดตัวในครั้งนี้ วัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรม อี ศูนย์ หนึ่ง ในครั้งนี้ก็คือ Proof of Concept หรือว่า พี โอ ซี ซึ่งก็หมายถึงการทดสอบความเป็นไปได้ จะมีการวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้ในการใช้งานจริง ซึ่งลักษณะของการใช้งานในแต่ละประเทศจะไม่เหมือนกัน ซึ่งข้อมูลเหล่านี้จะนำไปพัฒนาต่อให้กับ Yamaha อี วี ในอนาคต จุดเด่นของ อี ศูนย์ หนึ่ง ก็คือความสะดวกสบายเทียบเท่ากับรถมอเตอร์ไซค์ในคลาส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ขับขี่ได้นุ่มนวลเช่นเดียวกับมอเตอร์ไซค์ทั่วๆไป เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน สามารถขับขี่ด้วยความเร็วถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง มิติตัวรถมีขนาดที่ใกล้เคียงกับ เอ็น แม็กซ์ โดยมีความยาวอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ขณะที่ เอ็น แม็กซ์ นั้น ห หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร เบาะนั่งของ E ศูนย์ หนึ่ง จะเตี้ยกว่าครับ เจ็ดร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ขณะที่ NMAX เจ็ดร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร แบตเตอรี่เป็นแบบลิเธียมไอออนขนาดใหญ่ สี่จุดเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้กำลังขับเคลื่อนสูงสุด สิบเอ็ด แรงม้า หรือ แปดจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ ที่ ห้าพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สามสิบจุดสอง นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที วิ่งได้ไกลสุดถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ถ้าเป็นการวัดแบบมาตรฐานของ ดับเบิลยู เอ็ม ที ซี Class หนึ่ง ในยุโรป จะวิ่งได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟ หนึ่ง ครั้ง สำหรับ E ศูนย์ หนึ่ง นั้น จะมีระบบควบคุมอิเล็กทรอนิกส์โดย เอ พี เอส จี ซึ่งจะมีกล่องควบคุมทั้งหมด สาม แบบด้วยกัน ก็คือ Vehicle Control Unit Battery Management System และก็ Motor Control Unit มี สาม โหมดขับขี่ครับ ก็คือ Power Standard และ Eco พร้อมด้วยโหมดถอยหลังอีกหนึ่งโหมด และมีระบบ Regenerative Brake ที่จำลองความรู้สึกของ Engine Brake เพื่อลดความเร็วและเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ นอกจากนี้แล้วยังมีระบบป้องกันล้อลื่นไถล Traction Control System ด้วย สำหรับโหมด Power จะให้พลังสูงสุด สิบเอ็ด แรงม้า หรือ แปดจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ที่ ห้าพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สามสิบจุดสอง นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง โหมด Standard ให้แรงม้าเท่ากันกับ Power แต่ว่าแรงบิดนั้นน้อยกว่าครับ ยี่สิบสี่จุดห้า นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบต่อนาที ความเร็วสูงสุดเท่ากัน หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนโหมด Eco โหมดประหยัดไฟ ให้แรงม้าสูงสุด เจ็ดจุดสาม แรงม้า หรือ ห้าจุดสี่ กิโลวัตต์ ที่ สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิด ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบต่อนาที ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนโหมดถอยหลังให้ความเร็วอยู่ที่ หนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สำหรับการชาร์จไฟแบตเตอรี่นั้นมี สาม รูปแบบครับ ก็คือ Fast Charge ใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง จาก ศูนย์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระบบ Normal Charge แรงดันไฟ สองร้อย ถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์ ใช้เวลาประมาณ ห้า ชั่วโมง จาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมาะสำหรับการติดตั้งที่บ้าน ระบบที่ สาม ก็คือ Portable Charge แบบพกพา แรงดันไฟ หนึ่งร้อย ถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์ ใช้เวลาประมาณ สิบสี่ ชั่วโมง จาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถใส่ไว้ใต้เบาะนั่ง เหมาะสำหรับการพกพาไปชาร์จที่อื่นนอกเหนือจากบ้านของตัวเอง หรือที่ทำงาน สำหรับการทดสอบในครั้งนี้ ยามาฮ่าต้องการทราบข้อมูลจากสื่อมวลชนครับว่า ขี่แล้วรู้สึกเป็นอย่างไร ด้านความคล่องตัว เสถียรภาพ อัตราเร่งช่วงต้น ช่วงกลาง ช่วงปลาย รวมถึงกำลังสูงสุดของตัวรถ และมีการเปรียบเทียบเรื่องของความแตกต่างของโหมดขับขี่ด้วย และก็แน่นอนครับว่าเรื่องของแบตเตอรี่เพียงพอต่อการใช้งานหรือไม่อย่างไร เพราะว่าการติดตั้งแบตเตอรี่ติดตายในตัวรถนั้น ส่วนใหญ่แล้วต้องวิ่งกลับมาชาร์จที่บ้าน ถ้าระยะทางในการใช้งานไปที่ทำงาน สามสิบ กิโลเมตร ไม่เกิน สี่สิบ กิโลเมตร ไปกลับระหว่าง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตร ผมคิดว่า E ศูนย์ หนึ่ง นั้นผ่านการใช้งานได้อย่างสบายๆครับ แต่ถ้าหากว่าวิ่งใช้งานทั้งวันก็คงต้องรอให้มีการปรับเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้อีกรุ่นหนึ่งตามมาในอนาคต สำหรับรูปแบบดีไซน์ของเจ้า E ศูนย์ หนึ่ง ในครั้งนี้ มันให้ความล้ำสมัยเหนือกว่า เอ็น แม็กซ์ ไปหนึ่งขั้น ไฟหน้า แอล อี ดี แบบโปรเจคเตอร์เช่นเดียวกับ วาย แซด เอฟ อาร์ วัน ซ่อนอยู่ใต้ขอบ fairing ด้านหน้า ให้ความคมเข้มเร้าใจ ดูทันสมัย แตกต่างจากรถไฟฟ้าทั่วๆไปในท้องตลาด ตำแหน่งท่านั่งแทบจะเหมือนกันกับ เอ็น แม็กซ์ หนึ่งห้าห้า โดยตำแหน่งของแฮนด์เบาะนั่ง และก็พักเท้าจะถอยหลังมาเล็กน้อย ขี่แล้วแทบไม่ต้องปรับตัวแต่อย่างใด พื้นที่เก็บของใต้เบาะนั่งขนาดความจุ ยี่สิบสาม ลิตร สามารถเก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบ การจัดกิจกรรมทดสอบ พี โอ ซี ในครั้งนี้ของ Yamaha ใช้รถทั้งหมดรวมแล้ว สี่สิบ คันด้วยกัน ซึ่งทางผู้บริหารของ Yamaha ก็คือ นายทัศยะโนซากิ ประธานกรรมการบริหาร และคุณพงศธรเอื้อมงคลชัย รองประธานกรรมการบริหาร ได้ทดลองขับขี่ด้วยตัวเอง เพื่อสัมผัสถึง feeling ในการขับขี่ที่แตกต่างหรือว่าเหมือนกันกับมอเตอร์ไซค์ใช้น้ำมันทั่วๆไป ผมเริ่มต้นการทดสอบด้วยการใช้โหมด Eco ที่ให้แรงม้าต่ำสุด แรงบิดน้อยสุด และความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งโหมด Eco นี้เน้นการประหยัดไฟครับ จะบิดคันเร่งแค่ไหนก็ตาม จะไม่กินไฟมากจนเกินเหตุ การออกตัวให้ความนุ่มนวลเป็นอย่างยิ่ง เหมาะกับการขี่แบบเรื่อยๆมาเรียงๆ ซึ่งโหมดนี้จะได้ระยะทางที่ไกลที่สุดครับในการขับขี่ ขี่ไปได้ไม่กี่กิโลเมตร ผมก็ปรับเป็นโหมด Standard ครับ ซึ่งโหมดนี้ให้พลังแรงม้าสูงสุด เทียบเท่ากับโหมด Power ก็คือ แปดจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ หรือ สิบเอ็ด แรงม้าที่ ห้าพัน รอบต่อนาที แต่มีแรงบิดที่น้อยกว่าอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดห้า นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบต่อนาที และมีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ซึ่งโหมดนี้เวลาขับขี่จะรู้สึกถึงพลังของเครื่องยนต์ ความเร็วเทียบเท่ากับโหมด Power แต่อัตราเร่งนั้นจะช้ากว่าเล็กน้อยครับ เหมาะกับการใช้ความเร็วระหว่าง สามสิบ ถึง แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เน้นขับขี่การใช้งานทั่วๆไปแบบไม่เร่งรีบ และก็แน่นอนครับว่าโหมด Power นั้นให้กำลังสูงสุด สิบเอ็ด แรงม้า หรือ แปดจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ ที่ ห้าพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สามสิบจุดสอง นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที แม้ว่าความเร็วจะเท่ากัน แต่ว่าอัตราเร่งจะดีกว่า Standard อย่างเห็นได้ชัดครับ เราสามารถชาร์จขึ้นภูเขาแบบที่เรียกว่ามีแรงส่งจากแรงบิดอันมหาศาล พารถขึ้นเขาไปอย่างง่ายดาย ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ใช้น้ำมันทั่วไปต้องใช้เกียร์ต่ำ รอบเครื่องยนต์จะสูง เสียงเครื่องดัง ท่อดัง แต่ว่าการขับขี่ E ศูนย์ หนึ่ง ในครั้งนี้เงียบกริบครับ ไม่ได้ยินเสียงมอเตอร์แต่อย่างใด feeling การขับขี่ตอนขึ้นเขานั้น จะเหนือกว่าสกูตเตอร์แบบใช้สายพานทั่วๆไปด้วยซ้ำ โดย Yamaha ได้มีการออกแบบระบบ Regenerative Brake ซึ่งจำลองความรู้สึกของการใช้ Engine Brake มาใส่เข้าไปในตัวของ E ศูนย์ หนึ่ง ในครั้งนี้ เวลายกคันเร่งลดความเร็ว จะรู้สึกถึงแรงหน่วง แรงดึง ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่เป็นอย่างยิ่ง ที่สำคัญก็คือว่า E ศูนย์ หนึ่ง มีระบบ Traction Control System ป้องกันล้อหลังลื่นไถล ซึ่งเป็นระบบที่ทุกคนต้องการใช้มากที่สุดในการขับขี่เพื่อความปลอดภัย จากการทดสอบความเร็วในครั้งนี้ ผมสามารถทำได้ หนึ่งร้อยห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ก็มีบางท่านน้ำหนักตัวเบา หกสิบ กว่ากิโลกรัม วิ่งได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ด อย่างผมตัวหนักเกือบ แปดสิบ กิโลกรัม ก็ถือว่าโอเค เหมาะกับการใช้งานทั่วๆไปครับ ในช่วงขากลับลงจากจุดชมวิวที่เขาใหญ่ ผมใช้คันเร่งน้อยมาก โดยปล่อยรถไหลลงจากเขาใหญ่ ผลก็ปรากฏว่าระบบการชาร์จไฟทำงานได้อย่างเต็มที่ บนหน้าปัดจะมีตัวเลขบอกระยะทางที่เหลือของกำลังไฟแบตเตอรี่จาก เจ็ดสิบสี่ กิโลเมตรที่เหลือ ปรับเพิ่มขึ้นเป็น แปดสิบสี่ กิโลเมตร จากการใช้คันเร่งที่น้อย และปล่อยรถไหลลงจากเขาใหญ่ และนี่ก็คือการทดสอบ Yamaha E ศูนย์ หนึ่ง ครั้งแรกในโลกที่เมืองไทยของเรา จากนี้ไปผมก็เชื่อว่าทุกคนคงจะเฝ้ารอคอยการเปิดตัว E ศูนย์ หนึ่ง ออกสู่ตลาด ส่วนจะมาเร็วมาช้าแค่ไหนอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ